สบายดีจ้าทุกคน สบายดีน้องบังออน สบายดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถจากพาต้าปิ่นเกล้าไปที่ศาลายานะคะ ทุกคน โอเคจ้า เดี๋ยวไปพ้อกันเลยนะคะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังพวกเรานะคะ ทุกคนจ้า ไปแล้วนะคะ นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังรอป้ายรอรถเมล์อยู่นะคะ ที่จะไปศาลายาจ้า โอเคนะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ พาตานิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน ในระหว่างที่เรารอรถกัน ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ค่อยถ่ายให้เห็นสถานที่เยอะมาก เพราะว่ากฎ YouTube มันออกมาใหม่แล้วทุกคน ห้ามโดนหน้าคนอื่น สาวแพรก็เลยได้แต่ให้ดูแต่หน้าของตัวเองนะทุกคน โอ้ ก็ประมาณนี้ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคน อันนี้คือโอวัลตินยูทูบเบอร์ลาวนะ <laughs> สมัยไหนก็ไม่รู้ คือแบบว่าอันนี้โอวัลตินร้อนนะทุกคน เพราะว่าเราออกมาข้างนอกนะทุกคน สาวแพรไม่อยากกินน้ำเย็น เพราะว่าเราออกมาข้างนอก เราก็เลยกินแบบร้อนๆเลย บอกน้องบังออนว่า อย่าเพิ่งดูดแรงนะ มันร้อนมาก ไม่ทันแล้วทุกคน น้องบังออนก็ดูดเข้าไปซะเต็มปากเต็มคอเลย แทบกระอักกระอักในคอนะทุกคน
ตอนนี้กินยังไม่รสชาติ
เออ เพราะว่ามันอันนี้มากนะทุกคน มันร้อนมากๆนะ เพราะว่าสาวแพรให้แม่ค้าเขาเติมน้ำร้อนให้อีกนะทุกคน <laughs> เออ ใช่ ใช่ ปกติแกทำพอดีแล้ว อันนี้แพรวาก็เลยบอกว่าช่วยเติมน้ำร้อนให้หน่อยค่ะ เอาแบบร้อนๆเลย แกก็ใส่ไปให้ซะเต็มเลยนะทุกคน เพราะว่ามันรสชาติมันจืดมาก คือเราไม่ได้เน้นอร่อย แต่เราเน้นเพื่ออยากจะกินให้มันร้อนนะทุกคน เพราะว่าสาวแพรออกมาข้างนอกเนาะ แล้วก็พูดเยอะด้วยทุกคนนะคะ ถึงจะใส่แมสตลอดเวลาก็จริงนะ ป้องกันไว้นะคะ ทุกคนนะคะ โอเคนะคะ ในการรีวิวนะคะ ไม่ใช่รีวิวน้ำหรอก รีวิวน้องบังออนนะคะ <laughs> ร้อนมากไหมบังออน
โอ้ย ตอนนี้คือกินน้ำบ่ฮู้รสชาติ
เออ เขาบอกว่าอากาศร้อนอย่างนี้แทนที่จะกินน้ำเย็นนะแพรวา แต่ทำไมเธอไปกินน้ำร้อน ก็ เออ ก็นั่นแหละ อยากจะกินนะคะทุกคน ป้องกันโควิดนะจ๊ะ โอเคจ้า รอรถไปประมาณ 20 นาทีแล้ว รถยังไม่มานะคะทุกคน ก็ยังรอต่อไปนะคะ เพราะว่าเราไม่มีค่าแท็กซี่เยอะแยะนะคะทุกคน อาศัยรถเมล์ เพราะว่าในระหว่างทางเราจะได้ทำประโยชน์อย่างอื่นบ้างนะคะ <laughs> ไม่ธรรมดานะ 20 บาทเลยนะเนี่ย เอาแล้วทำไมเธอโยกเยกโยกเยกอะออน
มันสนุกดี
เออ กล้อง นี่จ้า ในระหว่างที่เรารอรถเมล์นะคะ ทุกคน ก็ดูสะพานกันไปก่อนนะคะ สะพานพาต้าปิ่นเกล้านะ อันนี้ก็คืออยู่ดงคงกระพันนะคะ ทุกคนเนี่ยเลย เพราะว่า ตั้งแต่ปี 2007 เลยบอกเลยว่าตั้งแต่ปี 2007 เนาะที่สาวแพรเห็นสะพานอันนี้ แรกๆนะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่ปี 2007 เพราะว่าสาวแพรได้มาทำงาน อยู่ที่พาต้าปิ่นเกล้าเนาะปี 2007 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 โอ้โหก็ปาไปกี่ปีอะหลายปีมากแล้วนะทุกคนก็คิดดูนะเพราะว่าสมัยแต่ก่อนตอนที่สาวแพรเป็นเด็กน้อยนะทุกคนสาวแพรจะเคยมาทำงานอยู่ที่จรัญเนาะ แถวจรัญสนิวงศ์นะคะทุกคนสาวแพรก็เลยจะมาตรงนี้บ่อยมากเลยมา มีธุระอะไรก็จะเดินมาตรงนี้นะทุกคนฝากเงิน ฝากคำกับประเทศลาวนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทุกคนผ่านไปแล้วหลายชั่วโมงไม่ใช่ผ่านไปแล้วจะเป็นชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนรถเมล์ก็ยังไม่มาสักทีนะคะทุกคนนะคะสาวแพรก็ได้ไปทำการซื้อผลหมากรากไม้แล้วก็ซื้อข้าวขาหมูนะคะทุกคนอยู่ที่พาต้าปิ่นเกล้าเนาะ เพื่อจะเอาไปกินที่ สวนพุทธมณฑลนะคะทุกคนแต่ว่ารถมันก็ยังไม่มาสักทีนะคะทุกคน นี่นะก็น้องบัวนีก็น้องบางออนก็นั่งรอจนขี้แตกขี้แตนแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน1 2 4มันมาแล้วมันกำลังมา จริงๆด้วยมาจริงหรือเปล่านะ อ้ายร้อนร้อน เฮ้ยไม่ใช่นี่นะอุ้ย ผิดหวังอีกแล้ว ทุกคนคือเรารอไม่ไหวนะคะทุกคนเราจะไปแท็กซี่แล้วเรารอไม่ไหว ค่ะรอไม่ไหวแล้วค่ะพี่คะไป สวนพุทธมณฑลค่ะแป๊บนึงนะคะขอโทษด้วยค่ะ
สี่
ค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะขอปิดก่อนค่ะโอเคแน่นหรือเปล่าไม่รู้
อยู่
แน่นไหมคะ
ไม่แน่นมั้ง
ไม่แน่นมากใช่ไหมโอเค โอเคค่ะขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ
เอาเลย
ขอบคุณค่ะ
จัดเต็มเลย
จะเต็มเลยนะคะพี่เป็นบอกว่าจะเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเอาก็ลุยเลยนะคะ เพราะว่าทารถเป็นเมื่อยแหละมู่กับทาอยู่พูนบานนี้นะคะทุกคน
น่าจะไม่แน่นนะดูเจ้า
ทุกคนเนี่ย สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสบายดีน้องบังออนเมื่อยแห้งบ่ น้องบัวนี่สบายดีจ้า
นี่จ้า
นี่นะคะทุกคนสาวแพรจะให้ดูหน้าพี่แท็กซี่คนหล่อนะคะขออนุญาตนะคะ พี่เขาบอกว่าได้นี่นะคะเห็นไหมสาวแพรบอกแล้วสาวแพรไม่ได้ขี้โม้ เห็นไหมใจดียังไม่พอยังหน้าตาดีด้วยค่ะทุกคนนี่นะคะ <laughs> แพรพูดเยอะเกินไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่เขาจะเขินสาวแพรและจะขับรถไม่ถูกนะคะ เพราะว่านั่งมา3 คนนี้มีแต่ผู้สาวทั้งนั้นเลยนะ
แล้ว อร่อยอะไร
นี่นะทุกคน สาวแพรก็กำลังทำการที่จะไป
นี่ก็ได้
ศาลายานะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อยากขายตอนไหน
เพราะว่า
ต้นหา
จากที่รอรถเมล์มาเกือบประมาณ40กว่านาทีนะทุกคน
เนี่ยสวยสะอาด
นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมอ้าว โทษนะคะ
เห็นแล้ว
นี่เลยนี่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 นะคะ พี่เขาให้สาวแพรดูเนี่ย คือมันสวยมากเนี่ยทุกคนมันเป็นสะพานแบบ อันนี้เขาเรียกว่าสะพานอะไรคะพี่
นี่น่าจะพระราม 8
สะพานพระราม 8โอ้ยอยากไปจังเลย อยากไปชมจังเลย
อ๋อนู่นนู่น ตรงทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
อ๋อ
มีโอกาสเขาไปเที่ยวนั่งเรือ
ถ้ามีโอกาสเราไปกันเนาะ
ภูมิพล
สะพานภูมิพลเหรอคะ
อ่า
โอ้ทุกคนสะพานภูมิพลนะพี่เขาให้สาวแพรดู
ที่ให้ดูเมื่อกี้นี้มันเป็นข้างล่าง
ข้างล่างใช่ไหมคะ อันนี้คือข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ทุกคนนี่เราก็มาถึงศาลายาแล้วพุทธมณฑลสาย 4สาย 3
อ่อนบอลเก่าน่าเหลียว
โอ้ เดี๋ยวนะ ถ้าถึงปุณถาวรนะทุกคนถึงปุณถาวรนี่คือ
เลี้ยวซ้ายเลย
ถ้าถึงปุณถาวรนี่คือที่ทำงานเก่าของสะแพรเลยนะ น้องอัมเมอร์และน้องออสการ์โอ้ยคิดถึงอ่ะอยากไปหา แต่ว่า นี่นะคะทุกคนสาย 3นี่พี่เชื่อไหมว่าเป็นสถานที่ทำงานเก่าของพวกหนูเลยนะ แต่ก่อนพวกหนูทำงานอยู่ตรงนี้กี่ปีนะบังออน10 ปีค่ะ
เหรอ
ใช่ พวกหนูทำงานเป็นแม่บ้านแล้วก็พี่เลี้ยงอยู่ตรงนี้10 ปี และทีนี้ก็เลยได้ย้ายกลับไปคนละทิศคนละทางกันไป และทีนี้พวกหนูก็เลยย้ายไปอยู่ที่นนทบุรี แล้วก็ ทำไมจากนนทบุรีถึงได้มาตรงนี้ได้ พี่คงจะแปลกใจใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเรามีเพื่อนอยู่ตรงนี้ และทีนี้เราก็ชอบตรงที่สวนพุทธมณฑลมากนะคะทุกคน เพราะว่ามันสวยงามแล้วมันก็เป็นธรรมชาติ แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของเราที่เราทำให้เรา มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยจ้า <coughs> ห้องน้ำเพิ่นก็เฮ็ดใหม่และสะอาดสะอาดบ่เพิ่นเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
คอยบ่ได้มาหลายปี
โอ้ของนาผิดใหม่แล้ว
เฮ็ดใหม่แล้วนี่เฮ็ดอยู่นี่นี่เฮ็ดตั้งแต่ต้นเติบ
แถวนี้
นี่นะทุกคนเฮาก็พากันมาหอดอันนี้แหละ มาหอดอันนี้แล้ว
ถึงสวนพุทธมณฑล
สวนพุทธมณฑลแล้วสิลงจากรถแท็กซี่นะจ้า
งามแล้ว
เราน่าจะฉลาดตั้งนานนะ ถ้าเรานั่งแท็กซี่มามันก็คงจะ
อาจจะจ่ายตังค์ให้ฉันจ่ายหรือ
นี่นะคะทุกคน เราก็เอาเงินค่ารถที่ FC นี่ให้เรานะทุกคนในการเดินทาง ยังไม่ได้บวกลบคูณหารเลยว่าหมดไปเท่าไหร่แล้วเพราะว่าทั้งซื้อของกินทั้งค่าแท็กซี่นะคะทุกคน
เลยค่ะ
เท่าไหร่คะ159 บาท แล้วก็ให้ไปเลย160 บาทนะคะ แป๊บนึงค่ะเหลืออีก20 บาทนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จ่ายไป160 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะทุกคนเราไม่ลืมของนะ เราไม่ลืมของเราต้องไม่ลืมโอวัลตินร้อนของเรานะทุกคนนี่โอวัลตินร้อนยังไม่ทิ้งนะ <laughs> พี่คงแปลกใจใช่ไหม <laughs> ทำไมหนูเอาโอวัลตินร้อนคือแบบว่า นั่นน่ะสิไม่ลงสักที <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ นี่นะทุกคนเราก็มาถึงนี่แล้ว ชวนพุทธมณฑลแล้วทุกคน โอเคนะคือไปหาน้องชายก่อนนะคะทุกคนคือเขามารอสาวแพรกับน้องบังออนน้องบัวนีนานมากนะทุกคนเพราะว่าสาวแพรออกบ้านตอนประมาณ 10:30 และทีนี้น้องเขาอยู่ใกล้เองอยู่ที่สายสี่นี่เองก็บอกเขาบอกว่า บอกเขาว่า ประมาณบ่ายโมงเด้อพอกันนะทุกคนเขาก็ออกมาเนาะเขาก็ออกมาตั้งแต่เที่ยงครึ่งอ่ะพ่อแม่พี่น้อง และปัจจุบันนี้คือมัน3 โมงกว่าแล้วอ่ะไม่รู้เขาอยู่มุมไหนเพราะว่าโทรศัพท์ก็ไม่มีนะทุกคนโทรศัพท์มันตายโทรศัพท์มันเจ๊งอ่ะ เพราะว่าตั้งแต่ นั้นทุกคนโอเคสาวแพรจะถ่ายให้ดู รอบๆข้างนอกนิดนึงนะคะทุกคนโอเคนะคะ